ของเราแล้วล่ะ อาจจะต้องทำไปพร้อมๆกัน
แล้วก็ทำการเอานะฮะอีกด้านหนึงฮะอันนี้เราปิ้นอันนี้เขาขึ้นมาฮะเอานมเขาออก
นมออกนมออกสองด้านเลยสองด้านเลย
ได้เลยครับ
เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ
อ่า
ครับ
นี่ดูมีพรสวรรค์นะครับผม
เนาะ
ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยดูคล่องแคล่วนะดูคล่องแคล่วนะดูถนัดอยู่นะ
ไม่ทำอะไรเลย
<laughs>
โอเคฮะแล้วก็ทำการใช้กรรไกรนะฮะตัดตัว ที่เป็นปากกับตาเขาออกนะ ระวังนะฮะกรรไกรคมนะฮะ
ตรง ครับผมเอาเฉพาะแค่ปากกับตรงตาเขาออกนะ
ชึบ
เอ๊บนี
โอ้โหทำสวยของผมอีกนะฮะ
่ จริงสวยมาก
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
สวยเลย ตรงแบบเป๊ะสุดๆครับแล้วก็จากนั้นผ่าครึ่งใช่ไหมเชฟบอล
เขาก็ทำเหมือนผมนะฮะ ชมเลยนะฮะ
<laughs> แล้วก็ผ่าครึ่งเนาะ
ถูกต้องครับผม พักไว้นะครับ
แล้วก็พักไว้นิดนึง
ก็ส่วนถัดไปจะขอให้
ครับ
เทน้ำนะครับลงไปผสมกับตัวแป้งของเรานะ
นี่
สัก350 ml นะฮะ
350 ml
ขวดนี้เท่าไหร่ฮะ
โอ้ อันนี้น่าจะ600ไหม600 ml ไหม
ประมาณ
ปกติก็ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ
ท่าเทน้ำเนี่ย
เอ็นดูท่าเทน้ำมาก
เท่เลยฮะ
จริง เอ็นดูสุด
ประมาณนี้
ครึ่งขวดครับผม
ๆประมาณครึ่งขวดครับน้องวินฮะ น่ารักมาก นี่
ได้ไหมฮะ
เอ็นดูน้องมากเลยอะประคองสองมือนะฮะ
คนนะฮะผสมตัวแป้งกับตัวน้ำให้เข้ากันนะ
ครับผม
แล้วตอนนี้เราตั้งน้ำมันไว้แล้วนะครับเราใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับในการทอดน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ180องศาครับ
ต้องความร้อน180องศาเนาะ
มันยังเหนียวไปนะครับเดี๋ยวเราอาจจะผสมน้ำเพิ่มนะเพราะว่า
ครับ ต้องเพิ่มไหม ต้องเพิ่มน้ำอีกนิดหนึ่ง ดูยังเหนียวเกินไปนิดหนึ่ง
ญาตนะครับ
ได้
ครับเดี๋ยวเพิ่มน้ำลงไปนิดหนึ่งนะครับผม
ลองคนดูก่อนครับค่อยๆเติมนะครับถ้าสมมุติว่าเราเติมเฮ้ย เห็นนะฮะ
ฮะ
เห็นนะฮะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยังไงฮะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเชฟบอล